โอ้ต้องบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยไม่ได้มาเล่นๆนะครับจะเอาจริงนะได้ยื่นเปิดบิลแรกข้อเสนอมาจิอุสนูเนสแล้วนะครับห้าสิบล้านยูโรครับมาตามข่าวนี้กันหน่อยอันนี้เป็นรายงานข่าวจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโน่ครับบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยได้เข้ายื่นข้อเสนอมูลค่ารวมนะครับห้าสิบล้านยูโรก็ประมาณ สี่สิบสองจุดเจ็ด ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวมาจิอุสนูเนสกองกลางจอมทัพของวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ส หลังจากปรากฏกระแสความสนใจไม่นานครับแมนซิตี้ขยับทันทีครับโดยแมนซิตี้เอาจริงครับต้องการนูเนสมาแทนที่ของเควินเดอบรอยที่บาดเจ็บแฮมสตริงถึงขั้นต้องผ่าตัดก่อนหน้านี้ครับเราต้องบอกว่าแมนซิตี้ครับเคยผลักดันดิวลูคัสปาเกต้าแต่ต้องพับแผนนี้ไปครับเนื่องจากปาเกต้าถูก เอฟ เอ สอบสวนข้อหาผิดกฎการพนันซะอย่างนั้นเลยอีกหนึ่งออปชั่นที่แมนซิตี้ปรึกษากันภายในก็คือเอเบโรชิเอเซ่ของคริสตัลพาเลซครับแต่สุดท้ายได้ข้อสรุปให้ความสำคัญกับมาจิโอสนูเนสมากกว่านูเนสในวัยยี่สิบสี่ปีครับได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวเพื่อย้ายเล่นที่เอติฮัดสเตเดียมเป็นที่เรียบร้อยครับไม่ต้องรีรอถ้าแมนซิตี้อยากจะได้นะครับขณะนี้ครับทั้งสองสโมสรเข้าสู่ขั้นตอนเจรจาเรื่องค่าตัวแล้วก็เงื่อนไขเรื่อง add-on สำหรับอามาจิอุสนูเนสที่เหลือสัญญากับวูฟจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เราต้องบอกว่ามาจิอุสนูเนสครับเพิ่งย้ายมาอยู่กับวูฟได้แค่ปีเดียวค่าตัวสถิติสโมสรนะครับสี่สิบห้าล้านยูโรทำผลงานซีซั่นแรกในเกาะอังกฤษก็คือลงเล่นสามสิบเก้านัดทุกรายการยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งนะครับอืมถือว่าตอนนี้แมนซิตี้จะเอาจริงนะครับจะเอามาจิอุสนูเนสของวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สครับเปิดบิลแรกแล้วครับห้าสิบล้านยูโรครับว่าไงว่าไงหมาป่านะหมาป่ามิดแลนด์นะอย่างวูฟแฮมตันนะครับต้องมาตามยาวๆเลยจะปล่อยหรือไม่ปล่อยครับกองกลางจอมทัพคนนี้โอ้โหตัวแทนของคิวินเดอบรอยที่หายจากการบาดเจ็บไปนะครับจัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม